สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทบัณฑิต โอ้ย ผู้ใหญ่ทะลุปฐพีครับผู้ชม เจาะดินดานครับดูแต่ละก้อนก่อน สมคักมาแน่เลยมันเนี่ย มางานแบบนี้เขาบอกว่าของชอบนะ คือของหวานกันเนี่ย งัดดานนะครับไม่ใช่ตักทรายแต่พี่แกนี่เล่นจำเอาเลย 323 GX จากค่ายแคทเตอร์พิลล่านะครับรถใหม่ป้ายแดง ไม่แรงได้ไงมานะ175แรงม้าครับ เครื่อง C 4.4 นะฮะโบคู่ ส่วนฝั่งด้านนู้นครับ145แรงม้า เครื่องเดียวกันฮะ แต่ว่าโบเดียว ในร่างทรงของ Next Gen คันนี้ในร่างทรงของ D2 ครับ เด่นในเรื่องของพละกำลัง และก็ความคุ้มค่าในเรื่องของ การซื้อแต่แรกเริ่มครับ ไม่แพง แต่ว่าแรงได้ใจ <laughs> เป็นการผสมผสานครับเทคโนโลยีของ Next Gen เอามาใส่ร่างทรงที่ ในรถขุดรุ่นก่อนๆทำชื่อเสียงไว้ มันก็คือ D2 ครับ จำทรงนี้กันได้ แต่ทีมคู่ติมนะฮะ มาตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมา สังเกตพี่แกครับแรกเริ่มยังไงก็ จนถึงวันนี้ฮะ จนจะเก็บบ่ออยู่แล้ว ใส่ไม่ยั้งฮะ โอ้10 ล้อชอบครับ นี่ขนาดตักยากนะ เพราะว่าการหมุนวงสวิง อยู่ที่180 องศา แต่ในระนาบครับผู้ชม แต่พี่แกก็ยังเร็วอยู่ ดูสิไอตัว 320 GC ครับ เริ่มมองเพื่อนแล้วครับ แม่อยากจะเร็วอยู่ แต่คันนี้มันฟาดบึ้มดี มา เสียง สัญญาณนี้ที่รอคอย10 ตักบวกลบครับ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง เอ้ย ควันขโมงชงเชงเลย อีกสักครั้งสิ ในระหว่างที่10 ล้อไม่เข้าครับเขาก็จะเการอแบบนี้ อึ๊บโอ้โหแผ่นใหญ่อะแผ่นนี้ ฮึบอู้ ไหวไหมลูกพี่ มา เดี๋ยวต้องรอรุ้นแผ่นนี้ครับพี่แกจะงัดขึ้นมาแบบไหน ตึ้ม อ่ะอีกคันหนึ่งครับรอก่อน10 ล้อไม่เข้าจอดรอแล้ว โอ้เจอแล้วครับ หักครึ่งมา เขามีสูตรมีทริคของเขาอยู่ ป๊อดแต่ละก้อนนะสมัยใหญ่คักใหญ่เนี่ยสลับเดียว เอาแคร็กเลยลูกพี่โอ้ยังไม่แคร็ก โอ้ เจอหินใหญ่ครับ เอาซับนี่บ่เป็นว่าเอาซับนี่ละ กระบะใหญ่ครับก็เลยมองว่าเหมือนไม่เยอะ เดี๋ยวไปดูพี่แกเล่นกับหินก้อนนี้ฮะ เอาข้างนะ เอาตรงใบมีดนะฮะใบมีดข้างมุ้งกี แซะไปก่อน จากนั้นก็ใช้ฟันฮะ ตามเข้าไป กินหน้าตัดด้านตรงน่าจะกินยากครับ นี่ขนาดว่าของแรงแล้วครับ มาเจอดินแข็งเข้าไป ต้องใช้วิชา มาเดกาครับ270 แหม จุดนี้พี่แกเจอฮะเจอดินน่วมครับ ไปครับแป๊บเดียวเต็มกล่องเต็มสิ เต็มเที่ยวแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับในคลิปหน้าลาละครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย